ครับ Spark คันนี้ ครับ มีปัญหาก็คือไส้กรองน้ำมันเครื่องเป็นของเทียมแล้วก็เก่ามาก และน้ำมันเครื่องก็แห้งนะครับ ก็สาเหตุก็เลยมาขาดมาถึงฝาสูบ นี่ครับตัวล็อกตัวล็อกก็แตกหักหมดเลยครับตัวล็อกแคมนะครับ แตกหักหมด ครับแล้ว มาถึงฝาสูบนะครับ ฝาสูบก็เป็นอย่างนี้ครับเนี่ย หลวมนะครับเนี่ยครับโยกโยกได้นะครับ เนี่ยโยกได้ ครับกระเดื่องหลวมครับฝาสูบเสียเลยครับคันนี้ นี่ครับทั้งไอดีทั้งไอเสียเลยครับ นะครับดูนะครับ ดูชัดๆ ดูชัดๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยโยกได้เลยครับ ยึกยักยึกยักนะครับ เนี่ย โยกได้ เนี่ย โยกได้โครงได้ขนาดนี้ก็ ไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ ต้องเปลี่ยนฝาสูบครับ ครับ ก็ แต่ลูกก็ไม่เท่าไหร่ สาเหตุคือน้ำมันเครื่องแห้งครับแล้วก็เป็นไส้กรองเทียมนะครับ ก็เลยไม่ เสียหลายอย่างครับส่วนก้านไม่เป็นไรนะครับก้านดี ครับก้านดี Spark i นะครับหนึ่งร้อยสามห้า ไอ ครับ ก็เดี๋ยวก็คงมี อย่างอื่นเพิ่มเติมครับช่วงนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยวันเสาร์นะครับมารีวิวกันตอนใกล้ๆบ่ายโมงนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับรถวันนี้ก็เป็นรถ Spark หนึ่งสามห้า ไอ ครับ ใช้ชื่อ เจ้าของรถว่าโคเบสนะครับเป็นรถมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาให้ช่างสรวงศ์สว่างได้ ทำการอัปเกรดและเปลี่ยนอะไหล่ครับ ก็ คันนี้มาจริงๆแล้วก็มาด้วย ความช้ำชอกพอสมควรแต่ตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับนี่ครับ เปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนฝาสูบเสื้อสูบผ้าเบรกโซ่สเตอร์แคมหัวฉีด ครับเปลี่ยนเยอะครับ ก็ เต็มที่ครับตอนนี้ที่มาก็ดังลั่นเจียวจ้าวตอนนี้ดีแล้วนะครับ ทำให้หมดเลยครับระบบคลัตช์ปรับตั้งใหม่ผ้าเบรกเอาของแท้ใส่นะครับ ที่มาเป็นของเทียมอยู่ ครับแล้วก็น้ำมันเครื่องไส้กรองไส้กรองก็เป็นของเทียมมาทำทำให้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นน้ำมันเครื่องแห้งด้วยนะครับก็เลยทำให้ฝาสูบเสีย ครับฝาสูบเสีย เอ่อแกนแกนกระเดื่องรูแกนกระเดื่องสึกมากมาดังแก๊ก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 ก็เลยเปลี่ยนฝาสูบใหม่ เปลี่ยนฝาสูบพร้อมวาล์ว นะครับพร้อมแคมครับก็คิดให้ราคาพิเศษไปนะครับพร้อมกับอัปเกรดเป็นลูกห้าสิบเจ็ด เดิมมาลูกเดิม อ่าฮะห้าสิบสี่ตอนนี้เป็นลูกห้าสิบเจ็ดเซรามิกน้ำลึกหัวเพชรนะครับก็ ดีแล้วครับพร้อมทั้งเปลี่ยนหัวฉีดเป็น อาร์ สิบห้า ใหม่นะครับก็แล้วก็ลบโค้ดวัดไฟชาร์จ เซต อี ซี ยู ให้ใหม่มีโค้ดติดร้อยกว่าตัวก็ลบให้แล้วนะครับพร้อมทั้งเช็คระบบพัดลมไฟชาร์จไฟชาร์จได้ สิบสี่จุดสอง นะครับดีมากชาร์จดีครับเครื่องยนต์ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับเงียบกริบนะครับฟังเสียงดูครับ ครับคันนี้เป็นรถท่อเดิมนะครับ ท่อเดิม ครับเร่งดีครับ ฝาสูบไม่ได้เปลี่ยนวาล์วนะครับใช้ล้วงเอาล้วงแคะไอช่องไอเดียไอเสียให้ครับแล้วก็บดวาล์วใหม่เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วก็อัพสปริงนะครับคันนี้อัพสปริงสปริงแต่งนะครับ ก็ใช้ได้ดีครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้แล้วนะโซ่สเตอร์ก็เปลี่ยนใหม่เอาเป็นของ standard หน้าสิบเก้าหลังสามสิบอ่าหน้าสิบห้าหลังสามเก้าขออภัยครับพูดผิด อ่าหน้าสิบห้าหลังสามเก้าครับ ผ้าเบรกหลังเอาของแท้นะครับของแท้มาใส่ให้มาเป็นของเทียมของแท้ก็เป็นกล่องมาเลยครับนี่ครับ ห้า วาย พี นะครับ ครับเปลี่ยนให้ เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับก็เกียร์ก็ตั้งให้ใหม่ครับที่แรกมาก็ยานนะครับตอนนี้ก็ดีแล้วครับ ให้เป็น standard ให้ชิดขึ้นมาครับ ทีนี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับ แล้วก็ ดูแลพวก ทั่วไปนะครับ ทั่วไปปรับให้หมดตรงไหนพวกชุดสีชุดอะไรที่ไม่ดีก็ทำให้เก็บงานให้นะครับ พร้อมใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็โอเคครับรอเจ้าของมารับ ครับ ก็ มาพักอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับครับ แต่ว่ารถเนี่ยเป็นรถจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เป็นนักศึกษานะครับ ศึกษาพระจอมเกล้าครับ ก็ทำงานวิ่งแก๊ปบ้างอะไรบ้างครับ ขยันครับเจ้าของ ครับ โอเคครับก็ ขอจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark หนึ่งสามห้า ไอ นะครับ ของคุณโกเบส คันนี้นะครับ เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าก็จะมีคันอื่นต่อไปก็จะได้ โชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมรีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่าง